สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้า สมาเป็นแนวนี้เนาะบาดนี้ เป็นตาสิได้เห็ดหลายโพดแท้พี่น้องเอ้ย ว่าสิออกมาหาเห็ดพี่น้อง มามาติดผล เบิ่งมันนอนพี่น้อง จิกหัวจิกตีน เป็นไผอื่นบ่ได้พี่น้อง นอกจากบ่าวแหล้คนโก้ อืม อืม เทิงหัวกับฝนพระบ่ แม่ซ้อน กูได้ กูได้นอน กูนอนอย่างเดียว กูไม่สนใจอะไรเลย งัวกับบ่อนห่มมีก็บ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันก็มักแบบซี้ กางผ้าตั้งไว้ให้พู้น คันเราก็ไปนอนแล้วฝนตกแล่นเข้าโคบๆแหละ อืม ติบข้าว เมื่อกี้ยังมาหากับลูกมากิน โอ้สามดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยเท่าแล้วจักดอกนะ เกือบ ลวกนะ หาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ฝนตกเช้าละ อยากเน่าละ โอ้ มันเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ยหนาวซ้ำ ข้างหล่อบนละหามทางเหนือน่ะ ทางเหนือทางพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังอะนะ
เห็ดมันก็เห็ดไข่หล่น
อืม เฮ็ดละโงกก็บ่ออกเนาะ
ญี่ปุ่นไม่มีดอกหนึ่ง
ใช่
เจ็ดเท่าไหร่ นี่หยัง
ใช่นะ
ประเทศไทย
<coughs> จะขึ้นไปหาทางหน้าเขาไม่ถาใบก่อน อืม เห็ดไข่หน่อยลาย เอาละ มาเจอแล้วพี่น้อง เจอเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนนี่พี่น้อง มันเกิดเป็นหมู่แล้วค่ะมันเกิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฒ่าแล้วตัว พี่น้อง เห็ด หน้าแหล่อุ้ยอีกือ พี่น้อง โอ้ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เพิ่นเห็ดหน้าแหล่หน้าอิด มีอีกแล้วนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่
ผมให้เพิ่มสุดเลย
ฮะ
ผมให้เมื่อเรื่องเลย
เออไปกับไปหาไปหานี่ก่อน หามึงเฮ็ดตาแหล่นี่ก่อน มันบ่ค่อยสิเห็นมัน ดีดอกนะ พี่น้องเอ้ยมันดอกสิแหล่ๆแล้ว แนมยากเด้อ อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขียดกบ นี่คือเห็ดหน้าแหล่หน้าอิดจ้ะ แกงกระแซบพี่น้องเอ้ย หาเห็ดกับผู้ใดผู้บ่พี่น้องเอ้ย ผู้บ่พอแกงก็มี คือเฮาผัด ได้อยู่เด้พี่น้อง ได้กินได้แกงอยู่ คือหอมเห็ดไข่แถวบ้านนี่ หึ เห็ดหยังอันนี้ บ่แม่นเห็ดเว้ย ตาผาดล่ะ เงยขึ้นมาก ได้เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนตื่นอยู่พี่น้องค่อยกลับขึ้นมา มากับไอเบียหน่อย เป็นตาเกิดก็เกิดนี่นะ เห็ดนะพี่น้องเอ้ย นั่นเห็นนะพี่น้อง มันออก มันออกไปสิ ดอกจูมมัน หาตามห้องพี่น้อง แล้วพอแกงแล้วล่ะ มันเป็นจังไดนะหูดังถือกินปิ้งเฮ็ดไข่แต่โดนละ โอ้ย เฒ่าบ่เด้ แต่อีต้น ไปก็บ่เอา เฒ่าบ่เลย เฮ็ดเอางัวอย่างดีพี่น้องเอ้ย หาเด้ เซลอีกแล้วนี่กะ เน่า ดอนต่อกับหน้าเขาเลยพี่น้องเลยนี่ก็ได้ หน้าต่อกัน เลาะลงเมื่อเขาดอนหน้าเจ้าของเลยกับเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ สรุปผลงานพี่น้อง ได้อยู่พอกินจ้ะพี่น้องเลย เขาเดินเจ้าของเมื่อบัดนี้ เอาพี่น้องเวลาคลิปสำนี้ละจ้า หาเห็ดมื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินเนาะ ได้พอแกงหนึ่ง เห็ดรวม